พี่ครับ
ครับผม
ผมอยากได้ mix ไปออกงานคอนเสิร์ตครับ แนะนำเป็นตัวไหนครับ
ใช้เป็นไหมล่ะ
ก็ พอได้อยู่ครับ
มันก็มีดิจิตอลกับอนาล็อกดิจิตอลก็ใช้งานยากนิดหน่อย
ครับผม
แต่อนาล็อกก็ใช้งานง่ายเห็นก็เล่นปุ๊บเล่นปุ๊บเนี่ยชอบแบบไหน
อ๋อผมชอบอนาล็อกมากกว่าครับ
ชอบอนาล็อก
ครับผม
ชอบอนาล็อกตัวนี้คงจะไม่พอแล้ว
ผมว่า
ต้อง
เท่านี้ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้มันไม่พอดนตรีกองก็สิบกว่าลายแล้วเราต้องเป็นตัวในกล่องนี้
ใช่ไหมครับ อ๋อ
โอ้โหเห็นบาปปีนะตัวนะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่เขาเรียกว่า mix สำหรับงานคอนเสิร์ต
อันนี้อะไรนะครับ
mix
อันนี้อะไรครับ
mix เนี่ยหลายคนคงจะ แทบจะไม่เคยเห็นเพราะว่าถ้าคนอายุสามสิบขึ้นจะเห็นหมอลำแต่ก่อนก็ mix ขนาดนี้นะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันโอ้โห mix เป็นวาว่ะ <laughs> เป็นวาแบบอันนี้เขาเรียกว่าแบบเดิน mix mix สมัยเนี้ยนั่งอยู่งี้ใช่ไหมล่ะปุ๊บปุ๊บสมัยเนี้ย ฝั่งนี้ ต้อง อย่างนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมลงไปอย่างนี้ตอนนี้เขาเรียกว่า mix ระดับงานคอนเสิร์ตสมัยก่อนราคาแต่ก่อนก็
ครับ
เป็นล้านเหมือนกันอืม กูเซาเมยก็สูงพอมันต่างมันก็เยอะ mix ดิจิตอลเนี่ยสี่สิบแปดช่องมันก็แค่ประมาณนี้เองนะเพราะ
ครับ
mix ดิจิตอลมันสามารถพลิกหน้าได้
อืม
พลิกหน้าพลิกหน้าได้สมมติว่าเห็นไหมอันนี้อันนี้ยังเป็นหลายหน้าเห็นไหมเนี่ย หน้าละแปดหน้าละแปดแต่ mix ดิจิตอลมันสามารถพลิกหน้าไปมาได้แต่ตัวเนี้ยมันพลิกไม่ได้
อ๋อ ครับ
คือช่องใครช่องมันอัตโนมัติเลยทีนี้ตัวเนี้ยทำไมถึงว่าไปดับคอนเสิร์ตเพราะว่า โอ้ถือว่าแน่นอนมากมาชมกันว่าความแตกต่างกับ mix เล็กอยู่ไงยกไปเล็กยกไปเล็กด้วยยกไปเล็กด้วยเป็นความเห็นเออเออเห็นในชัดก็คือ อี คิว นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ อี คิว อ่ะเนี่ย mix mix สมัยนี้นี่มีแค่สาม
ครับ
อันนึงถูกมีแค่สองเองนะปรับปรับแค่เบรกกลางแหลมมันนะอันนึงถูกแต่อันนี้หนึ่ง สอง สามถือว่าดีขึ้นแต่อันเนี้ย
ครับ
สิบในการปรับเพราะว่าแต่ย่ามมันทำงานในบทนี้จะเดี๋ยวละเอียดจะพามาเจาะมันทำงานยังไง เนี่ยมีทั้งแหลมเนี่ย มีครบทุกอย่างแหลมเห็นไหมเนี่ยแหลมความถี่แหลมมากมันกว้างมันแคบโอ้ถือว่าเยอะมากครับแต่ละช่องเนี่ย bandwidth กว้างหรือแคบเนี่ยมีครบทุกย่านทุกความถี่สำหรับตัวเนี้ย แล้วก็อะไรที่พิเศษอีกอย่างตัวเนี้ย aux แค่ aux เดียวเห็นไหม อันนี้ทั้งหมดสิบหก aux โอ้โหถือว่าโหดมากก็คือเป็น aux ที่เป็นมอนิเตอร์ไง
ครับ
มอนิเตอร์นักดนตรีก็สามารถได้ทั้งหมดสิบหก aux เพราะว่าบนเวทีถือว่าใช้เยอะมากแล้วก็ข้อดีคืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าตัว low cut เนี่ย mix ดิจิตอลยังมีที่ low cut เสียงไมค์ low cut ขึ้นได้ขึ้นที่ทิ้งเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันสำหรับตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็น gain เห็นไหม gain ก็มีทุกอย่าง gain มีทุกอย่างมีทุกรุ่นอันนี้ก็จะมี gain ไหม gain ตัวสีขาวนี่ก็เป็น gain เนี่ย
อ๋อ
ถือว่า gain ถือว่าขาดไม่ได้มากสำหรับ mix ทุกรุ่นต้องมี gain แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยเพิ่มความพิเศษคืออะไรกับ phase ในนี้ไม่มีนะที่สามารถกลับ phase ได้เนี่ยกลับ phase ได้
ครับ
คือกลับ phase สมมติว่า เราใช้ไมค์ ไมค์ไมค์สองตัวใช่ไหมล่ะไมค์ snare เนี่ยไมค์ snare มันจะมีมีล่างกับบนนี้ฮะไมค์ snare ใช้สองตัวตัวบน phase หนึ่งตัวล่างต้อง phase หนึ่งนะคนละ phase เพื่อจะไม่หักล้างกันเห็นไหมใน mix ตัวนี้ยังมี แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษโอ้ถือว่าเยอะมาก pan เห็นไหม pan ก็ยังมีเนี่ยใน mix ตัวนี้มีว่าปุ่ม pan ว่าเป็นปุ่มที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยเนี่ยปุ่ม pan นี้ก็มี เนี่ย mix ราคาเป็นล้านนะไม่มีเอฟเฟกนะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีเอฟเฟกเราต้องทำการวนเอฟเฟกเอฟเฟกก็วนข้างหลังเอฟเฟกแต่ก่อนก็ตัวละ สามสี่หมื่นในการทำงานเหมือนกันอย่าง mix สมัยใหม่เนี่ยมีเอฟเฟกในตัวแล้วแต่ตัวเนี้ยไม่มีบลูทูธนะ อืมว่าเท่ไหม mix เป็นล้านไม่มีบลูทูธแต่ mix ตัวนี้มีบลูทูธ
ผมก็ยังงงอยู่ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งเนี้ยก็เหมือนกับ mix ดิจิตอลก็คล้ายแบบ mix ดิจิตอลเรา mix ดิจิตอลเราก็สามารถสมมติเนี่ยช่องเนี่ยสองช่องเนี้ยเราเป็นกลองเนี่ยเราสามารถเอาแปดช่องเนี้ยชุดกลองเนี่ยมาอยู่ในชุดนี้เลย เวลาเราปรับกลองเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันต้องมันต้องมาปรับตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ
เราดันแค่ตัวนี้ขึ้นก็สามารถ เป็นชุดกลองอย่างเดียวได้เลยสำหรับใน mix ดิจิตอลก็มีสำหรับตัวเนี้ยช่วงนี้เป็นกีตาร์ ในกีตาร์แล้วก็ส่งกีตาร์กีตาร์มีสี่ตัวทั้งสี่สามารถส่งมาช่องนี้เลยเวลาเร่งแล้วก็เร่งตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
หรือเสียงไมค์เสียงเอฟเฟกต์เราก็สามารถส่งมาได้เลยสามารถเร่งตรงนี้เลยไม่ต้องไปควบคุมอะไรเยอะมากมายใช่เสียงแซกเนี่ยใช้ไมค์เนี่ยแซกสิบกว่าตัวเนี่ยถ้าเราไปปรับอยู่เนี่ยคงไม่ทัน
สามารถแยกเสียง ครับ
นี่เราก็โยนมานี่ก็สามารถเร่งได้เลยโอ้ถือว่าใหญ่มากต้องมาศึกษาดูการใช้งานว่าแต่ละปุ่มมันคืออะไรครับผมไหมครับปุ่มอะไรหลากหมายจะอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดสำหรับตรงนี้นะแง่มตรงไหน
ครับ นี่ครับตอนนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เขาก็เรียกว่า วี ยู
วี ยู
วี ยู ไง วี ยู เช็คสัญญาณว่ามันขึ้นมัน peak หรือเปล่าก็เหมือนกับ mix เรานี่แหละนะ mix เรามาดูดิ mix เรามาดูเห็นไหมเนี่ยไหน mix เราเห็นไหม เขียวเขียวเขียวนี่เขียวอยู่ประมาณสามเนี่ยเหลืองก็อยู่ประมาณตรงนี้เกียบแดงน่ะพอแดงตรงนี้แตะแดงคือ
อ๋อ
peak ประมาณนี้มันก็มีครบทุกจุดเหมือนกันสำหรับ mix ตัวเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ปวดหัวไปไปดูข้างหลังดูข้างหลังว่า โคตรปวดหัวนี่ดูข้างหลังไหนอันนี้ที่เสียบยังไง ที่เสียบสมัยเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวหันนะหันนะพี่หันนะพี่ เสียบไหมช่องช่องหนึ่งมีแค่อันเดียวนะแง่ม
ครับ
ดู สมัยก่อนดูว่ากี่ช่อง เห็นไหมถือว่า เยอะมากเยอะที่สุดสำหรับตัวเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเขาใช้ insert insert ก็เป็นเวลาเราต้องการผ่านคอมเพรสเซอร์ผ่าน gate เราก็ต้อง insert ผ่านอันนี้ผ่านตัวมันว่าเป็นทางด้านการพ่วง mix พ่วง mix สมัยก่อน mix มี mix บนเวที mix อยู่นี่เนี่ยมันสามารถพ่วงสายยางกันเลยโอ้โห
ครับ
ถือว่าเยอะมากบางจุดก็จำไม่ได้ไม่กล้าพูดเยอะเราผิดแล้วงานเข้าอีก
ใช่ไหมครับ
<laughs> เพราะว่าลืมแล้วครับนานแล้วสำหรับ mix อนาล็อกปุ่มการใช้งานมันก็เยอะในการใช้งานแต่บอกเลยว่าตัวนี้ mix มันมากและ mix ตัวเนี้ย เราได้มาจากระเบียบวาทะศิลป์ก็ ขอพ่อครับออกมาตั้งตรงนี้เพื่อโชว์สำหรับคนรุ่นหลังในอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่นะ
ผมยี่สิบต้นๆครับ
ยี่สิบต้นเนี่ยเพิ่งเคยเห็น mix ตัวเนี้ยแปลว่า mix ตัวนี้ถือว่าอายุการใช้งานถือว่าหลายปีมากสำหรับตัวนี้แต่ก่อนเป็นล้านเดี๋ยวนี้ สองหมื่นสามหมื่นครับตกวบเพราะว่าการใช้งานมันยากมากขึ้นไหมแล้วยกก็หนักแล้วแต่สามารถมาตั้งโชว์นี้ถือว่าสวยมากโอเคอันนี้แค่
ครับ
mix นะ ถ้าดิจิตอลอุปกรณ์น่าจะอยู่ใน mix หมดแล้วพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรแต่ mix ตัวเนี้ยเป็นแค่ mix mix อันนี้ก็ต้องอยากมีเอฟเฟกต์ก็ต้องซื้อเอฟเฟกต์มาใส่
ครับ
อยากมี gate คอมก็ต้องซื้อมาใส่อยากมี อี คิว ต้องซื้อมาใส่
ครับ
เนี่ยอย่าง mix อันนี้ อี คิว ก็มีแล้วบลูทูธก็มีแล้วเนี่ยเนี่ยถ้าใช้มือใหม่เอานี้ไปใช้ก่อนอันนี้อย่าเพิ่งเอาไป
ครับ ได้ครับได้
ต้องมาเรียนรู้อีกเยอะใน mix ตัวนี้เหมือนกัน
งั้นผมขอซื้อตัวนี้ก็พอครับลูกพี่
โอเคสามพันเก้าไปเลย
ได้ครับ
อืมโอเค